มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล อีกนะครับ มา เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปบางอย่างนะครับ โอ้ มีรั้วนะครับ ด้านนี้มีรั้วนะครับ มีรั้วด้วย เป็นรั้วไม้ไผ่นะครับ อืม เนี่ยต้นมะนาวเนี่ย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 ขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ออกดอกแล้วนะครับนี่ เริ่มจะมีดอกมีผลครับ ด้านหลังก็มีรั้วนะครับ ล้อมรอบบ้านนะครับ บ้านไม้นะครับ อืม นี่น่าจะเป็นต้นผักหวานนะครับ โอ้ลุงศรี ทำรั้ว ล้อมเลยนะครับ
เลือกของเรีย ไปตั้งแต่เช้าเลยแหละพี่นา
ทั้งหมดเท่าไหร่
ปลาร้า ร้อยยี่สิบ ไก่
อืม
สิบ
ร้อยยี่
หมูเออเออเพิ่นสิไปเปลี่ยนเครื่องใหม่
อื
มันเป็นน้ำมัน
มสวัสดีพี่
นี่นะ
มันเป็นน้ำดำ
สวัสดีพี่
เพราะ
มันมันได้
มันเป็นน้ำดำมัน
ออกไม่ได้ละสิท่า
เด้อเด้อ
โอ
เดี๋ยวลุงสีไม่มีใช้
้
อารมณ์สีของ
นี่ครับของผมซื้อใหม่แล้ว
นะครับ
ของพ่อซื้อใหม่ละอันนี้ของเก่าพ่อ
ด้านในนะครับ เด็กๆก็
บอก
ของเก่าอันนี้
อันดีอันดีค่ะ อายุด
ใส่ของลุงแล้วสวัสดีครับ
อันดียุดมันก็ยุดของพ่อค่ะ
ใช่
ใส่ของลุงเลย
ก็คือของของเรามันพังไง
เออ
ครับมันบวบดีนะหันนะ
มันบ่ดีแล้วก็เอาอันนั้นเอาเอาเอาอันนั้นละครอบคอให้เพิ่น
ถ้าเขายาพ่นแล้วต้องต้องปิดเพื่อไปไว้ได้มันที่แท้
ฮะ
อะไรมัน
อืม ลูกซีคือเห็ดอ้อมข่าวเถอะครับ
นะ ได้ครับ
เพราะเพราะจะก็เอาอันนี้เอาอันนี้ออกมาใส่เพิ่นแดเอาอันกระปังกวบอันนี้เออบัวมันนี่ละเออ
บัวบัวบ่
ฉันเราอยู่ของพ่อกับมีพ่อพ่อของพ่อบริไซ
ยังไม่อยู่ครับอันนี้ก็ เว้นเก้าได้ไม่อยู่แล้ว
เพราะว่าแบตเตอรี่มันเพราะว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมของพ่อเลยพ่อเลยซื้อใหม่
ถ้าของลุงสีใช้ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ค่ะ
ครับ บ่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ
ค่ะโอเคสรุปใช้ได้เนาะลุงสี
ครับ เดี๋ยวไว้ผมไปใช้ก็ได้นะมันนะ
แต่หนูต้องเอาไอ้ ใช่ค่ะ ต้องเอาไอ้หัวบานๆเนี่ย
ครับของผมก็มีเด้อครับห้าม
มาเจอใครเอ่ยมาแล้ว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 
นะ ไม่มีวันไหนที่นีน่าไม่เล่นตลกให้ดู
มาแล้ว
สำเร็จ
มาแล้วเอาไปแล้วผู้ผู้ผู้ เห็นแมวลงผู้ลุมเลยลุมเลย
โคตรอันนั้น
โอ้ยบุญลงกับพี่ลึก
ในทางหน้ากระดาษ
ไม่เป็นไรนะเพิ่งใส่
พอพอเอา
เดี๋ยวค่อยใส่ยาเอาใส่ยาแล้วก็ใส่ได้ละ
อืมนี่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 
เอาสีรูปแบบนี้ลองนะ
หยอกแมวหยอกแมว
ลอกลอกกิ้งนะลอกกิ้ง
นี่ค่ะ
ลง เอ่อทำนานขนาด
พี่หนู
อันนี้มันสั้น
โน้น เห็นยังนะเอ้ยลุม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 
ที่ไหนอะ
นะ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 เยสน้อง <laughs> เอ้ย โอ้ยผู้
จัดการเลยแบบนี้ จัดการเลยจัดการเลย
นั่น
นั่น
เอ้ย
เนย
ไปบ่ได้เลยบาทนี้
นี่คือบรรยากาศนะครับรั้วนะครับล้อมไว้นะครับ
ดีค่ะ
ไม่ให้ไปไหน
ของของ
หนุนก็มาแล้วหนุนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกเรื่อย
มาแล้ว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 
เสียเสียออกรู้
มาแล้ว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 
ผมยักษ์อยู่แล้วไกลออกไปพี่
อืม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 มาแล้วมาแล้วโอ้ยโดนลุมอีกแล้ว โอ้ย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 
ๆเอานั่นแล้วฟองคืนนี้
เลิศ perfect
นี่คือบรรยากาศนะครับ
การ
perfect
ทำไว้เพราะสิ่งนี้นี่เอง
แต่มันก็
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ
วนไปเรื่อยๆ
เวลาจะให้จะให้มันจะให้มันนั่นมันก็ล็อกมีสีแดงล็อกเลยครับ เปิดเปิดแล้วก็กดลง
นี่ก็คือลุงศรีที่ลุงศรีทำไว้นะครับซึ่งก็ รอประกอบใส่นะครับ รอประกอบใส่อย่างเดียว
หน้ากูสาวหน้าขาว หน้ากูสาว
จะเป็นแผงออกมาทำเป็นแผงออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าตรงไหนเป็นช่องว่างก็ ติดติดเข้าไปนะครับ เป็นรั้วแผงกั้นแบบไม้ไผ่นะครับ ซึ่งก็ หาได้ง่ายๆนะครับจากที่บ้านลุงศรี อืม ตัวนี้ก็จะเป็น ประตูเลื่อน
บนเชลฟ์รองเท้า เชลฟ์รองเท้า
จะมีล้อเลื่อนนะครับ
มันอยู่ในเถียง บอก
เออมันใส่ปุ๋ยไอ้อย่างเพชร
โอ้
เห็นมันหน้าขาวมันก็ห้าว
มันหาอีกแล้ว
เพื่อนหมามึงบอกเนี่ยเออเหรอ
ว่า
แม่
ฝั่งนู้นใช่ไหม
ไปห้าวไปห้าวเพื่อนผม
ว่า
มันจะเห่าเลยนะ
มันทามันทาแป้งหน้าขาว
มันหน้ามันขาวเด้
ว่า
เออมันทาแป้งมันหน้าขาวก็เลยขาวแล้วมันเลยเห็น
จะได้สะดวกเวลา
ไปเห่าเขาแล้วเขา
เวลาเข้าเวลานะเนาะลุงศรีเนาะ
ออกออกไล่ได้ดีนะจอคนนี้ไล่ออกได้ซ่อน
ตู้เลื่อน
จอยจอย
เข้าเข้าแล้วนี้
กัน
บึ้ง
น้องหมาน้องแมว
ไป
เฮ้ย
ไม่รู้จะกันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ได้
แต่ก็ จะได้เป็น บางช่วง
โบโลมาได้มาน้อยสองตัว
มาเกิด
ๆพอเรียนรู้เก่งเหลือเกินคนปลดก็ปุ๊บ
ว่า มาแดงมาดำ
ตามตูดปั๊บ
เป็นน้อย
หมาแก้วเลย
นะครับ
หมูช้างนะ
เออหมาแก้ว
สองตัวนะ
เออ มันเห่าอยู่นะมันเห่ากับพี่โนอยู่นะมึงไปหลัดเอากับพี่นามัน เนาะพี่นา
จับดีๆนะ ตัวนี้จ้อยหูยาว
เออเออตัวดำตัวแดง ตัวตัวตัวดำ
แต่ก้อนก้อนอึดนะ
เออ
เออมาดี ผมมีโซฟามาดี ดีดีดี
นี่ก็คือเหตุผลที่ทำประตูนะครับ
โอ้เสียเสีย
ทำรั้ว
ผมบอกสองชั่วโมง
เพื่อกันน้องๆออกไปนะครับเอาออกไปก็ ต้องได้ตามหาเพราะมันหลายตัวแล้ว ก็เลยต้องทำเป็นประตูเป็นรั้วไว้ นะครับ